สุริยาสวิตโดยช่างโต้งนะครับ หนุ่มบ้านนอกที่หลอกใครไม่เป็นตู้เย็นซัมซุง side by side สิบแปด คิว เอส อาร์ เอส สองศูนย์ เอ็น อาร์ นะครับทำการแก้ไขระบบ ความเย็นให้เรียบร้อย คอมเพรสเซอร์ไม่ทำงาน ก่อนส่งงานลูกค้า หรือไม่ว่าจะเป็นตู้ที่ส่งมาซ่อมหรือซ่อมขายนะครับ อันนี้เราบริการให้ฟรีนะครับ ทำความสะอาดให้ นอกในฮะถอดล้างทุกชิ้นครับ อันนี้ฟรีครับ ต้องกระทำการด้วยความระมัดระวังนะครับ เพราะว่ามันบางส่วนมันมีอุปกรณ์ที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับ อันนี้เราล้างด้วยแชมพูฮะแย้หอมๆ ลูกค้าซื้อไปใช้ก็สบายใจครับว่าสะอาดแน่นอน นอกในครับล้างให้หมด เดี๋ยวชั้นวางนี่ถอดล้างให้หมดเลยครับ สวยครับตู้นี้สภาพถือว่าสมบูรณ์มากๆเลยครับ Side by side ครับ หายากครับ ไม่ค่อยมีขาย ทุกชิ้นสะอาดแน่นอนครับผม ก่อนถึงมือท่าน ขอบคุณครับ